ลองนึกถึงตัวเลข 10,000 ล้านบาทนะคะ ตัวเลขนี้ไม่ใช่เม็ดเงินในตลาดหุ้น ไม่ใช่เมกะโปรเจกต์ของรัฐบาล แต่มันคือกระแสเงินสดที่ว่ากันว่ากำลังหมุนเวียนอยู่ท่ามกลางเสียงปืนและฝุ่นควันตลอดแนวชายแดนไทยพม่า และที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่มันเป็นเงินบาทของเรานี่เองค่ะคำถามก็คือในดินแดนที่ดูเหมือนจะมีแต่ความขัดแย้งทำไมเงินบาทของไทยถึงกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยง อาณาจักรที่กำลังก่อตัวที่เรียกตัวเองว่ากอทูเล่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่มีว่าเงินมหาศาลนี้มาจากไหน ใครคือผู้ควบคุมเกมนี้ แล้วทำไมเรื่องที่ดูไกลตัวแบบนี้ถึงส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงและปากท้องของเราทุกคนเลย
ใช่เลยครับ คือประเด็นมันไม่ใช่แค่เรื่องกองกำลังติดอาวุธรบกันไปมาอย่างที่เราเห็นในข่าว แต่มันคือการก่อร่างสร้างตัวของระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก มีสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจแห่งความศรัทธาหรือ Faith Economy เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์และภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้ไปอย่างที่เราอาจคาดไม่ถึงเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกที่ต้องรู้จักกันก่อนเลย กอทูเล ฟังดูเหมือนชื่อดินแดนในตำนาน ซึ่งความหมายดั้งเดิมในอุดมคติของชาวกะเหรี่ยงก็สวยงามมากนะคะ แปลว่าดินแดนที่ปราศจากความชั่วร้าย แต่ภาพความเป็นจริงในปี 2024 ที่ข้อมูลฉายให้เราเห็น มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย
ไกลกว่ามากครับ ในปัจจุบันกอทูเลไม่ใช่แค่ดินแดนในฝันอีกต่อไป แต่มันคือความพยายามสร้างรัฐที่ทำงานได้จริงขึ้นมา มีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน เรากำลังพูดถึงพื้นที่อิทธิพลของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU และกลุ่มพันธมิตรของเขาตลอดแนวชายแดนไทยพม่าที่ยาวกว่า 2,400 กิโลเมตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน แล้วก็กาญจนบุรี ในพื้นที่พวกนี้เขามีระบบการศึกษา มีโรงพยาบาล และที่สำคัญคือมีระบบเศรษฐกิจเป็นของตัวเองแล้วครับ
พอพูดถึงพื้นที่อิทธิพลตลอดแนวชายแดนแบบนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับประเทศไทย มันหมายความว่ายังไงคะ
มันหมายความว่าพื้นที่นี้ทำหน้าที่เป็นรัฐกันชน หรือ buffer state ให้กับไทยมานานหลายสิบปีแล้วครับ ลองนึกภาพตามนะฮะว่ามันเป็นเหมือนโล่ หรือกำแพงมนุษย์ ขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ระหว่างเรากับความวุ่นวายในพม่า กำแพงนี้ช่วยกรองปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง อาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด หรือแม้กระทั่งคลื่นผู้ลี้ภัย ไม่ให้ทะลักเข้ามาถึงพื้นที่ชั้นในของไทยโดยตรง
กำลังนึกภาพตามอยู่เลยค่ะ ถ้ากำแพงมนุษย์ที่ว่าเนี้ยเกิดพังลงมาพรุ่งนี้ อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นเป็นรูปธรรมในฝั่งไทยคะ มันจะวุ่นวายขนาดไหน
ภาพแรกเลยคือแนวชายแดนที่เคยสงบในระดับหนึ่งจะกลายเป็นแนวปะทะโดยตรงทันที กองทัพไทยจะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพพม่าและกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ตลอดแนว ซึ่งนั่นคือฝันร้ายด้านความมั่นคงเลย แต่ที่กระทบกับคนทั่วไปทันทีคือวิกฤตด้านมนุษยธรรม ผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลจะข้ามมาฝั่งไทย ซึ่งเราไม่มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับได้พอ และนั่นคือความเปราะบางของสถานการณ์ที่ไทยกำลังเผชิญอยู่ เราต้องรักษาสมดุลที่อันตรายมาก คือต้องมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลทหารพม่า ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการกับกลุ่มชาติพันธุ์ ที่เป็นเหมือนแนวป้องกันของเราไว้ด้วย
เป็นการเดินบนเส้นด้ายที่ตึงเครียดมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้สงสัยต่อไปว่า อะไรที่ทำให้รัฐกันชนที่เปราะบางนี้ ยังยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางสงครามที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบ มันไม่น่าจะใช่แค่อุดมการณ์หรืออาวุธอย่างเดียวแน่ ๆ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทรงพลังกว่านั้นค้ำจุนอยู่
ถูกต้องครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด สิ่งที่ค้ำจุนกอทูเลไว้ คือระบบเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่เรียกว่า เศรษฐกิจแห่งความศรัทธา หรือ Faith Economy สิ่งที่น่าทึ่งคือคำว่าศรัทธาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องศาสนาเลยนะครับแต่หมายถึงความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อระบบของกองกำลังเหล่านี้
ความเชื่อมั่น ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า ความเชื่อมั่นมันกลายเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจหมื่นล้านบาทได้ยังไง มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมจากข้อมูลที่เรามีไหมคะ
มีครับ ชัดที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า ภาษีเพื่อการกู้ชาติ ประชาชนในพื้นที่ยอมจ่ายภาษีให้กองกำลัง KNU ไม่ใช่เพราะถูกบังคับนะฮะ แต่เพราะเขาเห็นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขาถูกนำไปใช้อย่างโปร่งใส ในมุมมองของเขา มันถูกนำไปสร้างโรงเรียนในหมู่บ้านที่ลูกหลานไม่เคยมีโอกาสได้เรียน ถูกนำไปสร้างสถานีอนามัย หรือนำไปซ่อมถนนหนทาง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลกลางพม่าไม่เคยให้พวกเขาเลย พอความเชื่อมั่นเกิด เงินทุนก็หลั่งไหลเข้ามา
แสดงว่าระบบการจัดเก็บก็ไม่ใช่แบบเดิมๆที่เดินถือปืนไปเก็บส่วยแล้วสิคะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ระบบพัฒนาไปไกลมาก ปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มีการออกใบเสร็จ มีการทำบัญชีที่ตรวจสอบได้ภายในองค์กรของเขาเอง นี่คือการเปลี่ยนความศรัทธาให้กลายเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ เมื่อประชาชนเห็นผลลัพธ์เขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อ มันคือสัญญาประชาคมในรูปแบบของพวกเขาเอง
พอพูดถึงเงินก็อดนึกถึงบทบาทของเงินบาทไทยในระบบนี้ไม่ได้เลย ข้อมูลบอกว่าเงินบาทเป็นสกุลเงินหลักที่นั่น มันน่าทึ่งมากค่ะ
ใช่ครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่นักวิชาการเรียกว่าบาทาภิวัตน์หรือ Bahtization มันคือสถานการณ์ที่เงินบาทไทยเข้ามาแทนที่เงินสกุลท้องถิ่นอย่างสมบูรณ์ ในพื้นที่กอทูเล เงินจ๊าดของพม่าแทบจะมีค่าหรือผันผวนสูงมาก แต่เงินบาทคือสกุลเงินที่ทุกคนเชื่อมั่นและยอมรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ หมายความว่าตั้งแต่การซื้อข้าวสารหนึ่งกระสอบในตลาด ไปจนถึงการซื้อขายอาวุธ ทุกอย่างตีราคาเป็นเงินบาทเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ทุกอย่างตั้งแต่ของชิ้นเล็ก ๆ ไปจนถึงดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ทุกอย่างถูกคำนวณเป็นเงินบาท สิ่งนี้สร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์มหาศาลให้กองกำลังของกอทูเล อย่างแรกคือเขาไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งสูงในฝั่งพม่าทำให้เศรษฐกิจของเขามีเสถียรภาพกว่า อย่างที่สองคือเขาสามารถเข้าถึง supply chain จากฝั่งไทยได้อย่างไร้รอยต่อ อยากได้น้ำมัน วัสดุก่อสร้าง ก็แค่ใช้เงินบาทสั่งซื้อจากฝั่งไทยได้ทันที
และแน่นอนว่ามันต้องส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของนักรบโดยตรงเลย การได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินบาทที่มั่นคง มันคงให้ความรู้สึกที่ต่างจากได้เงินจ๊าดที่มูลค่าอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งในวันรุ่งขึ้น
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ มันคือขวัญและกำลังใจที่เงินจ้าให้ไม่ได้เลย การที่นักรบรู้ว่าเงินเดือนที่เขาได้รับเป็นเงินบาท เขาสามารถส่งกลับไปให้ครอบครัวใช้จ่ายได้จริง โดยที่มูลค่าไม่ลดลง มันคือหลักประกันความมั่นคงในชีวิต ดังนั้นอาจจะพูดได้เลยว่า ตราบใดที่เศรษฐกิจไทยอย่างแข็งแกร่ง เกราะของกอทัวเลที่ทำจากธนบัตรไทยก็จะยิ่งแข็งแกร่งตามไปด้วย มันเป็นความคิดที่น่าทึ่ง แล้วก็น่ากังวลในเวลาเดียวกัน ที่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเรากลับไปค้ำจูนกองกำลังติดอาวุธข้างบ้านโดยตรง
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ ที่ว่าความแข็งแกร่งของเราไปเสริมความแข็งแกร่งให้เขา แต่ภาพของกอทัวเลที่ว่านี้ มันก็ไม่ได้เป็นเอกภาพเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะจากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่าเบื้องหลังเกราะที่ทำจากเงินบาทนี้ มันเต็มไปด้วยรอยร้าวและความขัดแย้งภายในที่ซับซ้อนมาก
ใช่เลยครับ นั่นคือความซับซ้อนอีกชั้นหนึ่ง ต้องเข้าใจก่อนว่าชาวกะเหรี่ยงไม่ได้มีแค่กลุ่ม KNU ในอดีตมีการแตกตัวออกไปเป็นกลุ่มอื่นๆ เช่น DKBA หรือกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย และ BGF หรือกองกำลังรักษาชายแดน ซึ่งบางกลุ่มเลือกที่จะหันไปร่วมมือกับรัฐบาลทหารพม่า เพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางธุรกิจมหาศาล และนี่คือจุดที่เศรษฐกิจสีเทาเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มตัว
โดยเฉพาะการเข้ามาของกลุ่มทุนจีนสีเทาที่เราเคยได้ยินข่าวกันบ่อยๆ อย่างกรณีเมืองใหม่เฉิงโกโก้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กรณีเฉาโกโก้คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการที่ทุนจีนสีเทา เข้ามาสร้างอาณาจักรคาสิโนออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และธุรกิจผิดกฎหมายอื่น ๆ โดยอาศัยความร่วมมือจากกองกำลัง BGF มันทำให้สมการของความขัดแย้งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ใช่แค่การรบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับทหารพม่าแล้ว แต่มีการแทรกแซงจากกลุ่มทุนข้ามชาติเข้ามาด้วย
มันซับซ้อนถึงขั้นที่ว่าบางวันกลุ่มกะเหรี่ยงด้วยกันเองก็ยังสู้รบกันเองเลย มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์หรือผลประโยชน์กันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบคือมันผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก มีสถานการณ์ที่น่าประหลาดใจแบบนั้นเกิดขึ้นจริงครับ ข้อมูลระบุว่า บางวันทหารกะเหรี่ยงสองกลุ่มอาจจะยิงกันแทบเป็นแทบตาย เพื่อแย่งด่านเก็บภาษีสักแห่ง แต่วันรุ่งขึ้น ทั้งสองกลุ่มอาจจะจับมือกันเพื่อรบกับศัตรูร่วมจากกองทัพพม่า เพราะสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเส้นทางขนส่งสินค้า มันไม่เคยเลือกข้าง ใครคุมพื้นที่ได้ คนนั้นคือผู้กำหนดกฎเกณฑ์ ดังนั้นการผงาดขึ้นของกอทูเลในวันนี้ จึงเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะประสานรอยร้าวที่ฝังรากลึกมานาน เพื่อให้ทุกกลุ่มหันมามองเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
เมื่อมีกลุ่มต่างๆ ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันมากมายขนาดนี้ มันต้องมีจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นเหมือนรางวัลใหญ่ที่ทุกฝ่ายต้องการครอบครองใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็ชี้ไปที่เมืองเมืองเดียวกัน นั่นก็คือเมียวดีทำไมเมืองนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
ถ้าเปรียบกอทูเลเป็นร่างกาย เมียวดีก็คือหัวใจ และเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหมดครับ จากข้อมูลทางสถิติที่มีอยู่กว่า 80%ของการค้าทางบกไทยพม่า ซึ่งมีมูลค่ารวมนับแสนล้านบาทต่อปี ต้องผ่านด่านที่สะพานมิตรภาพไทยพม่า ที่เชื่อมระหว่างอำเภอแม่สอดของไทย กับเมืองเมียวดีของพม่า สินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมันเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในพม่าตอนในต้องการใช้ ล้วนไหลผ่านประตูบานนี้
แปลว่าใครก็ตามที่คุมเมียวดีได้
ก็เหมือนกับคุมก๊อกน้ำเงินที่ใหญ่ที่สุดเอาไว้ในมือนั่นเองครับ
เดิมพันของแต่ละฝ่ายเลยสูงลิ่วเลยสิคะ
สูงมากครับสำหรับฝ่ายกอทูเล การยึดเมียวดีได้หมายถึงการคุมก๊อกน้ำเงิน ที่จะนำมาหล่อเลี้ยงกองทัพ พัฒนาพื้นที่ และสร้างอำนาจต่อรองกับรัฐบาลกลาง แต่สำหรับรัฐบาลทหารพม่า การเสียเมียวดีก็หมายถึงการขาดรายได้จากภาษีมหาศาล และเป็นการเสียหน้าที่อย่างรุนแรง ดังนั้นการสู้รบที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆที่เมียวดี จริง ๆ แล้วมันคือสงครามเศรษฐกิจในรูปแบบที่รุนแรงที่สุด
แสดงว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นหนึ่งนัดที่เมียวดี มันไม่ได้ส่งผลแค่ในสนามรบ แต่แรงกระเพื่อมมันไปไกลกว่านั้นมาก
ไกลกว่ามากครับ เมื่อเกิดการปะทะกันที่ด่านพรมแดน คนที่เดือดร้อนทันทีไม่ใช่แค่ทหาร แต่คือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่แม่สอดที่ส่งของไม่ได้ คือคนขับรถบรรทุกที่ติดอยู่กลางทาง และคือผู้บริโภคในย่างกุ้งที่ต้องซื้อของในราคาที่พุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัว ใครก็ตามที่สามารถถือครองเมลดีไว้ได้นานที่สุด คนนั้นคือผู้ที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของชายแดนแห่งนี้ และอาจจะรวมถึงอนาคตของพม่าด้วย
พอพูดถึงอนาคตมันก็คงต้องมองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งของคนในพื้นที่ แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์บนกระดานหมากรุกของมหาอำนาจโลกด้วย
ศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่ หรือ Belt and Road Initiative จีนต้องการสร้างระเบียงเศรษฐกิจ เพื่อเป็นทางออกสู่มหาสมุทรอินเดีย โดยไม่ต้องพึ่งพาช่องแคบมาลากาที่อ่อนไหว และอยู่ในเขตอิทธิพลของสหรัฐ เมียวดีจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งสินค้าและพลังงาน เราจึงได้เห็นการทะลักเข้ามาของทุนจีนมหาศาล ทั้งในรูปแบบที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
แล้วฝั่งสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกเขามองเกมนี้ยังไงคะ เขาสนใจแค่เรื่องประชาธิปไตยหรือมีอะไรมากกว่านั้น
ในมุมมองของสหรัฐและตะวันตก การสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มันมีนัยยะสองด้านเสมอ ด้านหนึ่งคือเรื่องสิทธิมนุษยชนและอุดมการณ์ แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการคานอำนาจไม่ให้จีนแผ่อิทธิพลครอบงำพม่า และภูมิภาคนี้ได้โดยเบ็ดเสร็จ มันคือเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อน และประเทศไทยก็ตกอยู่ตรงกลางของเกมนี้พอดี ในภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังอยู่ในสมรภูมิตัวแทนของมหาอำนาจโดยมีชายแดนบ้านเราเป็นสนามแข่งขันเลยนะคะ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ เราต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจสองฝั่ง พร้อมๆ กับต้องจัดการผลกระทบที่เกิดขึ้นหน้าบ้านตัวเอง นโยบายหลักของไทย คือการยึดหลักไม่แทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน แต่ในทางปฏิบัติ เรามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับทุกฝ่าย ล่าสุดมีความพยายามใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านโครงการระเบียงมนุษยธรรม เพื่อส่งความช่วยเหลือเข้าไป ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่คือการพยายามเข้าไปมีบทบาทในการจัดระเบียบชายแดน โดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร เป็นการส่งสัญญาณให้ทุกฝ่ายเห็นว่า ไทยพร้อมที่จะเป็นคนกลาง แต่เบื้องหลังก็มีการเจรจาที่ไม่เป็นทางการเกิดขึ้นตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนควบคุมไม่ได้
เมื่อมองไปข้างหน้า จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี มันดูเหมือนจะมีภาพอนาคตที่เป็นไปได้อยู่สองฉากทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ซึ่งทั้งสองแบบก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมหาศาลเลย
ครับ เรามาลองดูฉากทัศน์แรกกันก่อน ซึ่งเป็นฉากทัศน์ในแง่ดีที่สุดคือ ความรุ่งเรืองหรือ The Boom ลองจินตนาการว่าหากการเจรจาประสบความสำเร็จ และเกาชูเลสามารถสถาปนาตัวเองเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่มีเสถียรภาพและปลอดการสู้รบได้สำเร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะกลายเป็นประตูสู่ตะวันตก หรือ Gateway to the West ของไทย อย่างแท้จริงเลยใช่ไหมคะ ภาพที่รถบรรทุกสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรมในไทย สามารถวิ่งผ่านกอชูเล ตรงสู่ท่าเรือน้ำลึกในพม่า และเชื่อมต่อไปยังอินเดีย ตะวันออกกลางและยุโรปได้เลย
ใช่เลยครับ นั่นคือภาพฝันของนักยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทย ผลดีที่จะเกิดขึ้นมีมหาศาล 1. คือภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกของเราจะขยายตัวอย่างก้าวกระโดด 2. คือเกิดความร่วมมือด้านความมั่นคงทางพลังงานและทรัพยากร 3. คือการท่องเที่ยวชายแดนจะเติบโตแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และที่สำคัญที่สุด เงินบาทอาจจะยกระดับกลายเป็นสกุลเงินหลักในระดับภูมิภาค สร้างความมั่งคั่งให้ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างประเมินค่าไม่ได้ นี่คือศักยภาพสูงสุดหากทุกฝ่ายหันมาใช้เศรษฐกิจนำการทหาร
มาก แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นล่ะคะ ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดคืออะไร
ฉากทัศน์ที่ 2 คือความล่มสลายหรือ the bust ครับ นี่คือภาพที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยกังวลมากที่สุด หากการเจรจาล้มเหลว การสู้รบรุนแรงบานปลายจนควบคุมไม่ได้ และกองทัพพม่าตัดสินใจเปิดปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ สิ่งแรกที่เราจะเผชิญคือวิกฤตผู้ลี้ภัยนับแสน หรืออาจจะถึงล้านคนที่จะทะลักเข้ามายังฝั่งไทยในเวลาอันสั้น ซึ่งหมายถึงภาระด้านงบประมาณมหาศาล และความเสี่ยงด้านความมั่นคงที่ควบคุมได้ยาก
และเมื่อรัฐกันชนที่เคยเป็นเกราะป้องกันของเราพังทลายลง ปัญหาอื่น ๆ ที่เคยถูกกรองไว้ก็จะทะลักเข้ามาเต็ม ๆ เลย
ถูกต้องครับ ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาเป็นประวัติการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจจะย้ายฐานเข้ามาใกล้เรามากขึ้น และกลุ่มทุนสีเทาต่างๆ จะไหลบ่าเข้ามาหาเราโดยตรง ในด้านเศรษฐกิจ ตัวเลข 10,000 ล้านบาทที่เคยหมุนเวียนอยู่ จะกลายเป็นศูนย์ในทันที ธุรกิจ SME ของไทยจำนวนมากที่พึ่งพาการค้าชายแดน จะล้มเป็นโดมิโน ชายแดนที่เคยเป็นประตูแห่งโอกาส จะกลายเป็นแนวรบที่ตึงเครียด นี่คือสถานการณ์ที่เราจะถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ฟังทั้งหมดแล้วมันชัดเจนมากเลยนะคะว่าตัวเลข 10,000 ล้านบาท และดินแดนที่ชื่อกอทูเล่ มันสามารถเป็นได้ทั้งน้ำหล่อเลี้ยงความหวัง และเชื้อเพลิงโหมไฟสงครามในเวลาเดียวกัน เป็นได้ทั้งรัฐกันชนที่ช่วยปกป้องเรา และระเบิดเวลาที่รอวันปะทุอยู่หน้าบ้าน ซึ่งคำตอบสุดท้ายอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผู้นำทหารในป่าลึก แต่อยู่ที่การกำหนดยุทธศาสตร์ของรัฐไทย และที่สำคัญคือความเข้าใจของพวกเราทุกคนต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้
เพื่ออุดมการณ์ก็ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจสีเทา เพื่อความอยู่รอด รัฐกันชนที่ปกป้องเราก็สร้างความเปราะบางให้เราในเวลาเดียวกัน และเมื่อพิจารณาว่าสกุลเงินของเราเอง ได้กลายเป็นทั้งอาวุธ และเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงความขัดแย้งนี้ มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดต่อไปว่า ในเกมที่ซับซ้อนเช่นนี้ ประเทศไทยจะสามารถเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางได้จริง ๆ หรือว่าโดยพฤตินัยแล้ว เราได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้ไปแล้วโดยไม่รู้ตัว